สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องเจนนันแม่
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
อ่าเจนันแม่ไอติมชาแนลนะคะ
ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดแล้วก็ไปกับเก้าสิบแล้วก็ไปไปเก้า
แอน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  ทางคือทาง นุยบัวขาว
ในบัวขาวหอยนะ
ไหนบัวขาว
หรือจะ ช็อกโกแลตไหนลูกมัน ช็อกโกแลตแล้วไหนลูกมัน
ทีมงานไล่วัว
พ่อจะมาไล่วัวเข้าห้องช็อกโกแลต
ไหนอีนั่นล่ะเซอร์เวอร์ไปที่ไหน
อะไร อ้าวช็อกโกแลตที่ไหนอ่ะ
โอ้โหหายไปไหนอ่ะ
แล้ว
ช็อกโกแลตไปแล้ว
แล้ว อ้าว
ตอนนี้ก็
ตู้ช็อกโกแลต
เจ๊ไอติมตก
แล้วแดงแล้ว
เป็นเวลาห้าโมงนะคะแต่แดดยังอยู่สูงอยู่เลย
อ้าวแล้วโกโก้ โกโก้
แดดอยู่สูงมาก
ไหนโกโก้
มาไล่วัวนะคะ
แล้วโก้
หนูเห็นไหมมันเดินมาแล้วมันอยากมาแล้ว
อ้าวแล้วไหนโก
นายช็อกโกแลตโกโก้นู้น
ไหนโกโก้โกโก้มันตัวสีดำๆเหมือนแม่มันต้อง หาไม่เจอ
ไหนมันวะ
โกโก้ โกโก้ไปแดงเลยวะ
ฮะมันนี่ระเบิดมาตั้งสนึง
ไม่ขอ ไม่เห็นของ พอแล้ว
อ่ะ ติมลง จับจับอยู่นี่แหละ นู่มันนู่น <laughs> มะลิ ลิ ดู ไปตามหาอีเจ้ากล้วยอีโกโก้นะคะ ตลกมาก เนื่องจากมันไม่ติดแม่มันเลยค่ะทุกคนมันไปติดแบบตัวเมียตัว วัวคนอื่นนะคะตัวแม่มันมันไม่ติดเลย วันนั้นพี่นุกวิ่งไล่กระจุยกระจายนะคะ เละต่อ พี่นุกทำการวิ่งไล่อีกแล้ว หามากวัวเขาสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้หรอกเด้อ แม่งไม่ติดแม่เลย โอ้ ดูมะลิมันวิ่งไป โอ้ต่อต่อ อยู่นั่นแหละ ทำกัน เด็กน้อยก็อยู่ในซาเล้งนะคะเอาไว้นั่นแหละก่อนโตโตโต ตอนนี้ก็มาถึงคอกเสร็จแล้วนะคะทุกคน ดู กว่าจะไล่มาได้นะคะพี่นกวิ่งเหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะทุกคน <laughs> อีพวกเนี้ยพวกเนี้ยมันไม่มีปัญหาหรอกบอจ้าบอ มันรู้จากคอกแล้วอ่ะทุกคนพอเราปล่อยมันมาใช่ไหมเราผูกมันใช่ไหมเราปล่อยมันมา มันก็วิ่งมาหาคอกนะคะ มันไม่ค่อยมีปัญหา เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูตัว ตัวที่แบบพี่นกวิ่งไล่แบบ วันนั้นวิ่งไล่กับเจโบอะกระจุยกระจายอะทุกคนเนี่ยแม่มัน <laughs> เนี่ยแม่มัน อีชาวกล้วยใช่ไหม แล้วลูกมันชื่อช็อกโกแลตหรือโกโก้สักอย่างนี่แหละจำไม่ได้เนาะ ก็เนี่ย เนี่ยลูกมัน ใส่พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนไม่ติดแม่นะแต่แบบเหมือนกับว่าพอถึงเวลามันหิวกินนมอ่ะมันก็จะวิ่งมากินนมใช่ปะ แล้วเหมือนแบบทั้งวันอ่ะมันก็ไปอยู่กับแบบตัวเมียตัวอื่นอ่ะ แบบ ไปอยู่กับอ่ะพูดง่ายไปอยู่กับวัวของเขาอ่ะไปอยู่กับวัวชาวบ้านอ่ะเออมันไม่ติดฝูงมันไม่อะไรเลยเว้ยแบบ พี่นกต้องแบบวิ่งไล่มันอ่ะ ดูคือน้องหิวมาก พี่นกต้องวิ่งไล่แบบไล่ให้มันมาหาแม่มันอ่ะคือมันไม่ติดแม่มันเลยนะ ตัวนี้ก็ ดูพอมาเห็นอย่างนี้ก็ดูหิว พอไล่มาไม่ยอมมาไปติดกับตัวเมียที่ไหนก็ไม่รู้ แกเด็ดจริงๆเลย นี่นะคะพี่นกก็ใส่อาหารใส่ฟางให้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็วัวพี่นกก็จะมี อ่าห้าตัวนะคะวัวนั้นก็ตัวเดียวเนาะ บวกกับในท้องเห็นเขาว่าท้องนะคะแต่ก็เราก็ไม่รู้เนาะเราดูต่อไปนะคะนี่ ตอนนี้พี่เน็กก็ซื้อมาในราคาสี่หมื่นห้านะคะทุกคนสวยมากมันขาวอ่ะมันขาวจั๊วะๆเลยอ่ะดูอ่ะ สวยมากเลยทุกคนแบบ ขาวจ้วกๆเลย นะคะ เอาไป เดี๋ยวพาพาไปดูตัว วัวในคอกของเรานะคะเดี๋ยวเรา อึจะบึด นี่ที่อยู่ของเจไอติมเวลานั้นจะใส่ฟาง ใส่ฟางให้วัวในคอกนั้นก็จะไว้เจไอติมอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน <laughs> มดมันจะได้ไม่กัดเนาะเพราะว่าไว้ในนี้ก็ไม่มีรองเท้าบูทใส่นะคะเราหาซื้อรองเท้าบูทเด็กน้อยไม่ได้เนาะก็มดก็จะกัดขานะคะ เขาใส่อาหารให้แล้วนี่ทำไมอาหารยังอยู่เลย นี่นะคะตัวนี้คนมาเมื่อวานเห็นเขาว่าประมาณ ห้าหมื่นกว่านะคะทุกคน ก็นี่วัวในคอกนะคะเราก็พรุ่งนี้ก็จะหยุดหนึ่งวันนะคะเพราะพรุ่งนี้เป็นวันเลือกตั้งของอ่าตำบลนันเนาะก็ เอ่อก็จะไปวันจันทร์นะคะทุกคน จะไปวันจันทร์นะ นี่ดูวัวในคอกนะคะก็ได้ เต็มรถอ่ะ น่าจะล้นละมั้ง อ่าน่าจะล้นรถสิบล้อของเรานะคะทุกคน นั่นก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดน่าจะได้ทำความสะอาดพรุ่งนี้แหละเนาะทุกคนก็วันนี้นันก็ไปทำไปเดินเรื่องอ่าธนาคารทั้งวันนะคะที่เมืองเนาะ ก็ มีปัญหาเหมือนเดิมนะคะคือนั่นอะ ให้สาวนู่นนะโอนตังมาให้ตั้งแต่เมื่อวานตอนหนึ่งทุ่มแล้วใช่ไหมคะแล้ว มันก็ขึ้นชื่อนั้นนะทุกคนคือนั้นให้โอนพร้อมเพย์ไงแต่ว่า ในเอ่อในสลิปสาวนู่นนะมันก็ขึ้นชื่อนั้นแล้วมันก็บอกว่าโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าทางอ่า แบงก์ไอ้นั้นอะทางอ่าธนาคารนั้นอะ มันไม่เห็นจำนวนเงินค่ะทุกคนก็ นั้นก็เลยมีปัญหานะคะก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ นั้นก็เลยต้องไปที่อ่าธนาคารในห้างนะคะก็คือไปในโรบินสันในตัวเมืองนะคะทุกคนนั้นก็ไปมาเมื่อ เช้านะคะก็เขาบอกว่าธนาคารมีปัญหานะคะทุกคนก็ต้องรอหนึ่งทุ่มของวันนี้นะคะ ก็รอดูกันต่อไปจะรอรอลุ้นว่าเราจะได้เงินไหมคือแบบเราก็ร้อนเนื้อร้อนใจเนาะเพราะว่าเขาโอนตังมาให้เราแล้วเราไม่รู้ว่าปลายทางตังอ่ะมันอยู่ไหนนะคะเราก็เลยต้องไปที่ธนาคารเนาะทุกคน ก็นี่นะคะนี่ก็คือคอกของเราเนี่ยแบบมันชอบเทน้ำอย่างเงี้ย เนี่ย เออเฮ้ยแบบ เทจนแบบพื้นตรงนี้แฉะหมดนะคือปั๊มเต็มเท่าไหร่ก็คือมันก็เทออกมาหมดอะ นี่เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นคอกอีกหนึ่งของเรานะคะทุกคนตอนนี้พ่อก็น่าจะไปขนวัวมาอีกเนาะ ก็ นัดนี้นะคะก็ถือว่าหาได้เยอะมาก นี่ วัวของเรานะคะอู้ตัวนี้ดู หัวดำ ทูโทนสวยมาก โอ้ย ดู ทูโทนสวยมาก อันนี้ก็เป็น วัวดำนะคะส่วนมากได้แต่วัวดำเนาะอาทิตย์นี้เห็นได้วัวดำมาประมาณกี่ตัวสามสี่ตัวแล้วอ่ะห้าตัวแล้วอ่ะ ก็นี่เนาะอุ้ยทำไมฝั่งนั้นมันระวนระเวียกันให้เรา เขาไม่ได้มัดบอกหรือยังไงฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะพามาชมดูวัวแล้วก็พาไปไล่วัวนะคะทุกคนก็เป็นกิจวัตรประจำวันของบ้านเรานะคะตอนเช้าก็ไล่ไปผูกเนาะตอนเย็นก็ ถ้าวัวเลี้ยงก็จะไปผูกนะคะถ้าวัวที่รับซื้อก็ซื้อมาอย่างนี้ก็คือจะไว้ในคอกเนาะเพราะว่าไม่สามารถออกไปผูกได้นะคะทุกคน ก็เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องแม่นันแม่ไอติม Channel ด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมอย่าข้ามโฆษณานั้นนะคะเดี๋ยวให้ดูเด็กน้อยแป๊บหนึ่ง พอคลิปไหนที่ไม่ได้ลง ไม่ได้ถ่ายเด็กน้อยลงพี่พี่ เอฟ ซี ก็จะถามหาว่าไหนเจไอติมนะคะ ก็นี่เนาะ ติม bye bye ยิ้มก่อน bye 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 bye.